เออ
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะเรื่องทรงผมเราค่ะที่มีปัญหาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากจะกรรไกรมาตัดผมให้
ครับ ก็ เออ เอ๊ะ ยังไงนะ ก็แล้วแต่ ใช่ ก็เก็บความอยากของคุณไว้ในใจนั่นแหละ ใช่ครับ คุณไม่มีทางทำอะไรผมได้หรอก ใช่
เออ
เพราะเวลานอนใครจะมาแอบตัดผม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 ยังรู้ตัวเลย ผมแบบพอซึบปุ๊บผมบิดหัวหลบอย่างเงี้ย คุณไม่ได้คุณไม่ได้แอมผมหรอก
เออ เออ
ใช่ครับ
อ่ะจริงรู้สึกไงกับทรงนี้ที่โดนวิจารณ์
ยิ่งวิจารณ์ผมมากเท่าไหร่อ่ะ ผมยิ่งชอบเลยอะ ผมยิ่งรู้สึกว่าผมคิดถูกแล้วอ่ะ ผมจะไว้มันไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะบอกว่าแบบ ผมทรงนี้มันเท่ว่ะ แล้วผมอาจจะตัดตอนนั้นแหละ
อืม เรียกว่าให้ดูจนชิน
ครับ คือผมไม่ชอบให้คนมันแบบ บอกผมว่าต้องทำอะไรอ่ะ
เออ
ใช่
อ่ะทรงนี้มัน อ่ะทรงนี้มันเป็นยังไงมัน มันต้องเป็นทรงนี้
ไม่หรอกผมก็แค่ ไม่ได้ตัด ครับ แม้เราทำงานทำงานอ่าพูดตอบจริงก็ทำงานที่เรา
เออ
อ่าเวลาเราโยกหัวแรงๆอะครับ ถ้ามันไม่มีผมมาแบบโยกเป็นตัวเหมือนถ่วงดุลน้ำหนักอ่ะ มันจะปวดคอ ใช่ การไว้ผมยาวเนี่ยเป็นหลักวิทยาศาสตร์ เพื่อทำให้เรา โยกหัวแล้วมันเหมือนมันมันมีแรง แรงไอ ทฤษฎีกาลิเลโอฟิลเนี่ย มันมันจะช่วยในเรื่องของว่ามันเป็นกฎอัลตันอ่ะ
เออ
ครับผม
อันนี้คือเราศึกษามาแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันมันเป็นแรงเหวี่ยงของไอ เขาเรียกว่า force engine
เออคือหลายคนอาจจะไม่รู้
ครับ ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องของวินเทนด้วยนะครับผม
เออ
แล้วก็ Panasonic
เออ
ใช่ใช่รวมไปถึงไอออสโมโตด้วยนะครับ
อ๋อ
ใช่
คือเราศึกษามาเยอะเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอ่อ เอช ดี ไนน์ เอ่อ Formica
อืม
นะครับผม นี่ผมอ่านเอาหมดเลยนะเนี่ย
อ่ะ
อยู่ตรงข้างหน้าผมเนี่ย
อ่ะจริง จริงๆเราได้เห็นไหมคอมเมนต์ต่าง
ก็เห็นบ้าง แต่มันมันก็มีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้า เราเอาใจทุกคนไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องสนใจ เราก็เอาใจตัวเองพอ
ๆอืม
ครับ
วีว่าไงบ้างคะทรงนี้
ก็ ชอบนะ บ่นกับผมทุกวันเลยบอกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเท่อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ลองมาถามเขาดิ จริง ครับ
เขาชมจริงอ่ะ
จริง ชมแบบ เฮ้ย โห เท่งวะ อย่างเงี้ย ใช่ครับ
เขาไม่เชื่อ
คุณไม่เชื่อใช่ไหม ไปถามเขาพี่ จริง
ถ้าเขาด่ากลับมาล่ะ
ทำเท่หน้ากล้อง จริงๆอะชมอยู่บ้านชม
ชมเราตลอด
ชมตลอดครับ
หล่อที่สุด
ถูกต้อง
เออโอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปไม่เป็นเลยเหรอ
เห็นแล้ว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ